สวัสดีค่ะ พบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้จันก็จะมาไลฟ์สดบรรยากาศนะคะ คณะสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาบิณฑบาตนะคะ แต่ว่าวันนี้จันจะพามาดูบรรยากาศ แล้วก็จะไปสัมภาษณ์คนที่เขาเห็นภาพพระสงฆ์ออกมาเดินบิณฑบาตที่เป็นขบวนแบบนี้นะคะ คณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่ว่าเขารู้สึกแบบไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นี่มาร้านแรกก่อน วันนี้มาเอาขนมครก แต่ว่าก่อนที่จะซื้อขนมครกขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ <laughs> วันนี้หลวงตาไม่ได้มา เอ่อ <laughs> เวลาที่เราเห็นภาพคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ค่ะ มาบิณฑบาตแบบนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ เดี๋ยวนะ
เยอะเห็นพระเยอะดี
ค่ะ รู้สึกดีได้เห็นพระดีเยอะดี แล้วเวลาหลวงตามานี่คือ เอ่อ รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ตลาดคึกคักมาก
ตลาดคึกคักมาก <laughs>
เพราะว่าหลวงตาช่วยหมดทุกคน
อ๋อ หลวงตาช่วยหมดทุกร้านเลย
ใช่ทำให้ตลาดขายดี
อ๋อ ทำให้ตลาดขายดีใช่ไหมคะ
เพราะว่าส่วนมากจะเงียบเงียบเงียบ
อื
ด้วยแหละ
ม อ๋อเงียบ
ตามมาช่วย
อ๋อ
ก็ได้มีกำลังใจสู้ต่อไป
เนาะ เอ่อ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ เอ่อ หลวงตาท่านเมตตาก็คือว่าอยากจะมาช่วยพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็มาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้านั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญเลย วันนี้จันได้ไม่รู้ว่าได้กี่กล่องค่ะ เดี๋ยวจันมานะ เดี๋ยวจันมาเอา นี่ก็จะเป็นร้านแรกนะคะ ที่เรา เอ่อ เป็นประจำนะคะ มาใส่บาตรทุกวันนะคะ เราก็จะเป็น เอ่อ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าความเมตตาของหลวงตานะคะ ที่แบบมา เอ่อ ทั้งตลาดนี่คือคึกคักมาก แต่วันนี้คือหลวงตาเดินทางไปรับกิจนิมนต์ที่กรุงเทพนะคะ จนถึงภูเก็ตเลย ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์เลยนะคะ ก็กราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็สามารถที่จะ เอ่อ ช่วงนี้ก็สามารถที่จะเจอกันแบบนี้ได้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็อาจจะมาทำหน้าที่แทนพี่น็อตไปก่อนนะคะ นี่ มีร้านไหนบ้าง ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่เจ้าประจำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่เจ้าประจำ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดช่องเม็กช่วงเช้านะคะ ซึ่งคือแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่โอ้โหยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มาก คือใครที่มา จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยคือได้ต้องมาตลาดที่ช่องเม็กแล้วจันก็ได้คุยกับหลายๆคนบอกว่าเวลามาซื้อของเนี่ยต้องมาที่ตลาดช่องเม็กเลยแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ด้วยเรื่องของโควิดนะคะทำให้ตลาดก็เงียบเหงาแล้วก็ซบเซาลงไปมากมากเลยนะคะ ตอนช่วงเช้านี้คือจะเป็นตลาดหน้าด่าน อนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆท่านเลยสอมหาปราชญ์สาธุครับสาธุค่ะ เดี๋ยววันนี้มีใครเข้ามาทักทายกันบ้างแล้วนะคะ คุณเสวกนะคะสาธุค่ะ พี่ตาหวานพี่ตาหวานสู้แม่จัน พี่ตาหวานก็จะเป็นดาราตลกชื่อดังนะคะมาบวชอยู่ที่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของเรานั่นเองนะคะ คุณสุเนศชูคันหอมกราบสาธุค่ะ คุณทรงพลปานแก้วอนุโมทนานะคะ นี่ค่ะตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลังเดินออกมานะคะ คือภาพบรรยากาศแบบนี้จันก็จะพยายามคือมันเป็นภาพที่หาดูได้ยากเนาะอยากให้ทุกคนนะคะมาเริ่มต้นวันใหม่นะคะแล้วก็มาเห็นภาพที่เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะเดี๋ยวจันจะไปเริ่มตรงนู้นดีกว่า นี่มาแล้ว ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อพี่หยกนะคะเป็นผู้ ผู้ ให้พี่หยกแกะให้ ผู้ช่วยนักบินนะคะนี่ก็จะเป็นพี่เอ๋นะคะเป็นคนเก่าแก่ของที่เราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลย ครับเดี๋ยวรอก่อนนี่ค่ะคณะพระสงฆ์ของเรานะคะก็อาจารย์แดงนะคะครูบาทุยนะคะ ครูบาจ๊อบ ครูบาเตียง อันนี้พ่อสอน ครูบาต้นนะคะ ครูบาเอกครูบาสิทธิ์ นี่ค่ะ ครูบาโจ ครูบาไพศาลนี่ค่ะ นายช่างแผนกกรมโยธาของเราอันนี้พ่อแอลนะคะ <laughs> คนขับรถหลวงตา นี่ค่ะ เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะคะแบบนี้ ครูบาเซงนะคะ ครูบายุ้ยใช่ไหม <laughs> ครูบาปูนี่ค่ะครูบาปู ครูบาธรรมหลวงตาธรรมโมครูบายุทธนะคะ แล้วก็ <laughs> นี่ค่ะ ครูบาอึงนะคะครูบานัน ปู่เหลี่ยมนะคะปู่เหลี่ยมหรือเปี่ยมหลู่ที่ครูบาทุยชอบเรียก <laughs> นี่องค์นี้ค่ะ ครูบาเล็กนะคะ ครูบาโย่งเนนมามืดเนนอาร์ตนั่นเองนะคะเนน เจ อาร์ แล้วก็เนนเรดาร์ นะคะอ่าไป นี่ค่ะตลาดช่องเม็กนะคะก็จะเป็นตลาดที่เลี้ยงดูพวกเราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลยนะคะทุกวันต้องมาบิณฑบาตที่นี่นะคะแล้วก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็ได้รับเอ่อความเมตตานะคะ นี่นี่นี่อันนี้เป็นร้านข้าวมันไก่เจ้าประจำของเรา <laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงค่ะคือวันที่หลวงตามาเวลาเห็นภาพพระสงฆ์ที่มาเดินบิณฑบาตแบบนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
มันมันมันก็ดีครับ
ดีใช่ไหมคือแบบว่าได้แบบคือเอ่อได้เห็นภาพแบบนี้เนาะไม่เคยเห็นจากที่ไหนแบบนี้ไหมคะ พระเยอะๆแบบนี้ ไม่เห็นเลยใช่ไหม <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าตลาดสดแบบนี้นะคะ นี่ ครับ นี่ค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาทำหน้าที่แทนพี่น็อตเหมือนเดิมนะคะพี่น็อตไปกับหลวงตานะคะก็ไปกิจนิมนต์ที่ถ้าเกิดว่าเราเห็นตามติดตามตามหน้าเพจ เฟซบุ๊ก พระสิ้นคิดนะคะก็จะ หลวงตาก็จะ เดินทางนะคะพี่น็อตก็จะไลฟ์ ไลฟ์บรรยากาศแบบเรียลไทม์ให้เลยว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะมาพักที่บ้านเมื่อวานนี้ก็ไปพักที่บ้านของพี่หนึ่งนะคะ ที่กรุงเทพ ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณนงรักนะคะร่วมทำบุญใส่บาตรพระสามร้อยบาทอนุโมทนาบุญค่ะ นี่ค่ะโอกาสดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านนะอันนี้อาจารย์แดงนี่หลวงตาบิ๊กแป๊ะนะคะ
ไปซื้อเซเว่นเหรอ ไปไปซื้อเซเว่นเหรอ
<laughs> นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น หมู่ใหญ่เลยเป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะคะท่านใดอยากร่วมใส่บาตรออนไลน์นะคะกับหลวงตาหรือว่าพระสินทรัพย์จรณธรรมโมนะคะพระสิ้นคิดของเรานะคะก็สามารถร่วมบุญได้นะคะในเลขที่บัญชีที่จันได้ปักหมุดไว้ข้างหน้าเพจแล้วก็ในใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยวันดีๆเราก็จะ ได้รับสิ่งดีๆตลอดทั้งวันนะคะ คุณจันนียานะคะ ร่วมใส่บาตรทำบุญเช้านี้หนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาบุญนะคะ คุณทิพย์สมรรามสมรลำสาธุอนุโมทนาค่ะ ท่านใดที่จันอ่านตก ไปนะคะ หรือว่าไม่ได้คอมเมนต์ของท่านใดไปบางทีจันไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คณะสงฆ์ก็ยาวเหยียดแถวยาวมากเลย บางส่วนนะคะ ก็ออกไปรับกิจนิมนต์กับหลวงตานะคะ แล้วบางส่วนก็อยู่ที่วัดนะคะ
มามาครับมีเงินน่ะมาซื้อให้มา
บ่เอามายังล่ะ
เป็น
น้องบี น้องบี <laughs> ร่วมทำบุญใส่บาตรสองร้อยบาท อนุโมทนาบุญนะ น้องบีมาวัดอีกวันไหนเอ่ย
ตามหลังนั้น
<laughs>
เลยออก บ่ได้เอาเงินมา
น้องบีก็จะอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ที่ดิฝันบ่ บ่ได้ บ่ได้
นะคะ มาปฏิบัติธรรมที่วัดครั้งที่แล้วก็พาลูกชายมาบวชเณรด้วยนะคะ
นี่เจ้าจะมาเรียบลายให้ข่อย
น้องขนุนนะคะ ตอนนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็กลับไป
บ่ได้ดอกหรือว่าจะ
ที่
ผมซื้อก่อนบ่ได้
ไปเรียนหนังสือนะคะ
เตรียมหลายขนาดนี้สิ
ลงซื้อเจ้าไว้ลงซื้อเจ้าไว้
เตรียมหลายขนาดเลยเดี๋ยว
เส้นใหม่ เส้นไงเด้อแล้วก็มาจ่ายเพื่อนนะ
อ่าบ่แม่นเนี่ยตื่นเชียมสันผัด เขาป้งเขาปั่นอาหารญี่ปุ่น คืออะไร
เช้าวันนี้หลวงตาก็ยังอยู่ที่บ้านพี่หนึ่งนะคะ ที่กรุงเทพอยู่นะคะ
โอ้เขาเขาบอก
คุณวัฒนาจงสุขใสน้อมถวายปัจจัยหนึ่งร้อยบาทร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ
กันได้ ก่อน ก่อนเดี๋ยว
สาธุค่ะ
ได้ จ่ายสดหมดเชื่อมเรือทวง
นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆแบบเรียลไทม์ของเช้าวันนี้นะคะ ก็มาบิณฑบาตโดยอาจารย์แดงนะคะ นำทีมมาแล้วก็ครูบาทุยนะคะ ครูบาจ๊อบนะคะ หลวงตาบิ๊กแปะนะคะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ ก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการฝึกปฏิบัติแบบอานาปานสตินะคะ หลวงตาจะเน้นย้ำเสมอนะคะ มีสติแนบอยู่กับลมหายใจ ทำง่ายๆแค่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องเออ ไม่ต้องอ้า ไม่ต้องสงสัยในสิ่งใดๆนะคะ ทำแค่นี้เอง สงสัยอะไรก็ตัดกลับมาที่ลมหายใจของเรานะคะ ให้มีสติอยู่กับลมหายใจเป็นวิหารธรรม หลวงตาจะพูดเน้นย้ำแบบนี้เสมอๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ทำได้หรือว่าปฏิบัติได้ก็เห็นผลกับตัวเองนะคะ คุณสวัสดีใส่บาตรคณะพระสงฆ์สามร้อยบาทอนุโมทนาบุญนะคะ ใส่บาตรทุกวันเลย <laughs> อนุโมทนาบุญนะคะ คุณยายคำพินบอกว่าอยากใส่มากเลย <laughs> แต่โอนตังไม่เป็น <laughs> พี่คมราชสีห์นี่คนพี่คมนะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็อยู่เบื้องหลังเลยนะคะที่สนับสนุนเกื้อหนุนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของเราวันนี้ก็ใส่บาตรกับคณะพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ หนึ่งพัน บาทนะคะอนุโมทนาบุญนะคะพี่คม พี่คมไปเจอหลวงตาแล้วหรือยังต้องดีใจมากๆแน่ๆ <laughs> นี่ค่ะอันนี้หลวงตาบิ๊กแป๊ะนะคะครูบาทุยนะคะครูบาจ๊อบ ค่ะ ตอนนี้ที่วัดของเรานะคะก็ดำเนินการก่อสร้างในเรื่องของเอ่อกุฏิที่พักนะคะเพื่อที่จะรองรับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็จะมีญาติธรรมมาจากจังหวัดนครพนมนะคะมาทั้งหมดสามคนนะคะ ก็เอ่อตอนนี้คือมีที่พักนะคะ หลวงตาก็พยายามที่จะเตรียมให้เตรียมความสะดวกให้เอ่อเรียบร้อยให้เร็วที่สุดนะคะตอนนี้ก็คือที่พักไม่เพียงพอสำหรับนัก ปฏิบัตินะคะที่จะเข้ามาฝึกตนนะคะมาภาวนาตนนะคะ นี่ <laughs> พี่คมบอกเจอแล้วจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะพี่คม สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักทายจันได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ๋อเมื่อวานนี้มีคนถามจันว่าครูบาปูจบวิศวะหรือเปล่าจันก็ยังไม่ได้ไปถามท่านเลยนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เจอ <laughs> ลืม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  อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ใส่บาตรกับคณะพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทุกท่านเลยนะคะ คุณอดิศักดิ์ร่วมใส่บาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญนะคะ
จะกลับรถยัง จะกลับรถยัง
เขาบอกว่าทานนะคะการให้ทานการให้
แม่
หลวงตาจะพูดเสมอว่า
แม่
หัวใจของผู้ให้
จะกลับรถยัง
ยิ่งใหญ่กว่าผู้รับ
จะกลับรถยัง
นะคะ อ๋อ <laughs> พี่คมบอกว่าเจอแล้วกราบแทบเท้าแล้วร่วมทำบุญถวายเมื่อวานไปหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทครับอนุโมทนานะคะพี่คม <laughs> จ้าแม่อ้อย <laughs> แม่อ้อยอยากใส่บาตรใช่ไหมแต่ว่าโอนเงินไม่เป็นใช่ไหม <laughs> มาวัดค่ะเดี๋ยวจันโอนให้ มาที่วัด คุณยายบอกว่าคิดถึงมากๆมีโอกาสจะไปกราบหลวงตาอีกครั้งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพญาพาเพลินนะคะบอกอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกท่านอนุโมทนาบุญค่ะ เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมไม่รู้ว่าอาจารย์พูดถูกหรือเปล่านะคะก็เริ่มมาจากการที่เราให้ทาน พอเราให้ทานเสร็จปุ๊บก็ศีลนะคะแล้วก็การภาวนานะคะเป็นสามตัวนี้คือเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันนะคะ เริ่มจากการสละทีละเล็กทีละน้อยนะคะ สละออกจากใจของเรานะคะให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็มาสร้างประโยชน์ร่วมกันนะคะหลวงตาบอกว่าจะเป็นผู้สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้นะคะประโยชน์สูงสุดอะไรก็ได้นะคะแม้เพียงเล็กๆน้อยๆนะคะหลวงตาก็ยินดีที่จะทำให้นะคะถ้าหลวงตายังมีชีวิตนี้อยู่นะคะยังมีลมหายใจอยู่อันนี้คือ
อยากกลับรถแล้ว
ปณิธานของหลวงตานะคะ
อยากกลับไปที่รถแล้วอ่ะ
นี่ค่ะก็จะมี ชาวบ้านนะคะมารอใส่บาตรทุกวัน คุณสุพันนินทองศรีมาร่วมใส่บาตรพระสงฆ์หนึ่งมือเอ้ยหนึ่งพันบาทโอนเข้าบัญชีหลวงตาแล้วอนุโมทนาบุญค่ะ
กินขนมรอก็ได้
โอเค
แต่ว่าเมื่อไหร่จะกลับรถมันนานแล้วนะ อืม
ของเรานะคะเป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ซึ่ง ที่วัดเราตอนนี้ก็น่าจะรวมฆราวาสพระสงฆ์ก็ประมาณประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ รูปนะคะแม่ชีก็เช่นเดียวกันนะแต่ตอนนี้แม่ชีก็น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะเพราะว่ามีคนมาบวชกับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กับหลวงตานะคะทุกวันเช่นเดียวกัน นะคะ
แม
ตอนนี้หลว่งตาก็ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็กำลังเร่งสร้างนะคะเสนาสนะต่างๆนะคะคือตอนนี้ก็คือจะเร่งทำกุฏิให้นะคะเพราะว่าเวลา ที่มีคนเข้ามาปฏิบัติภาวนานะคะก็จะมีที่ ที่พักที่สะดวกนะคะ ตอนนี้คือเราก็กำลังเริ่มสร้างหลายๆกุฏเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้กุฏิรับรองก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะก็ถ้าใครอยากจะมานะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ มีคนถามว่าทำไมถึงมีกุฏิรับรอง <laughs> กุฏิรับรองถ้าหลวงตาทำมาเพราะว่าบางคนเนี่ยเดินทางมาจากที่ไกลนะคะก็เหนื่อยนะคะหลวงตาท่านจึงเมตตามากเลยนะคะคือแบบว่าก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ครบครันเลยนะคะคือจะได้ปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ นะคะ
ใส่ไว้ให้หน่อย มันใส่ไว้ให้หน่อย
คุณสิริวิมานบอกว่าอนุโมทนาบุญค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ โอ้ <laughs> พี่อภิวัฒน์วงกันหานะคะนี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเช่นเดียวกันนะคะทำบุญใส่บาตรหลวงตาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ถวายตู้เย็นร่วมบุญกับจันมาด้วยนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะจันแจ้งหลวงตาเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะเห็นภาพแล้วไม่รู้ว่าเห็นภาพแล้วเป็นยังไงบ้าง <laughs> เอาไปจัดเรียงเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะคะชั้นวางของตู้เย็น ตู้เก็บของนะคะสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะพระสงฆ์ได้ใช้งานจริงๆนะคะแล้วก็ได้เกิดประโยชน์จริงๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาจันไปถ่ายรูปก็จะไปถ่ายตอนที่ท่านทำงานแล้วก็ ตอนที่ไม่มีคนอยู่เนาะเป็นแบบโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้เห็นภาพที่ท่านได้ใช้งานจริงๆเนี่ยตอนเช้าซึ่ง พระสงฆ์เต็มศาลาล้างบาตรเลยนะคะในในทุกทุกเช้าพอท่านฉันเสร็จแล้วก็คือเป็นกิจอีกอันหนึ่งที่ต้องเดินมาที่จุดจุดนี้นะคะเพื่อที่จะทำ ทำมาทำความสะอาดนะคะหลังที่ ฉันเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นจุดนั้นพอได้เห็นภาพแล้วเฮ้ยมันมันเห็นภาพอะไรเงี้ยมันได้ใช้งานจริงๆนะคะก็จะเห็นว่าใช้งานแบบนี้นะอะไรเงี้ยเพราะบางคนก็คือไม่เคยเห็นนะคะเพราะว่าบางทีบางภาพเราก็ไม่ได้ถ่ายเผยแพร่ออกไปนะคะแต่นี้คือจันอยากให้เห็นว่าที่เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วก็ได้ใช้งานจริงๆแบบนี้นะคะ อยากให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านได้ร่วมสร้างร่วมทำบุญมาหรือว่าร่วมสร้างประโยชน์มานี่คือเป็นประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะ ได้ใช้จริงๆนะคะไม่ได้แบบว่าเอ่อเอามาเก็บไว้แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ไม่ไม่มีเลยอันนี้คือได้สร้างประโยชน์สูงสุดจริงๆ อ๋อ <laughs> พี่เพชรฤดีแสงบำรุงนะคะร่วมทำบุญใส่บาตรมาอีก หนึ่งพัน บาทอนุโมทนาบุญนะคะพี่เพชรพี่คม <laughs> <laughs> กราบสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้ทั้งพี่คมก็ใส่บาตร หนึ่งพัน บาท พี่เพชรอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ <laughs> พี่อภิวัฒน์บอกว่าครับเห็นแล้วชื่นใจ ใช่ค่ะ มันเป็น มันเป็นภาพที่แบบน่าชื่นใจเนาะ <laughs> เพราะว่าจันเห็นยังไงจันก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นด้วยแบบนั้นนะคะ ว่า เออ มันแบบ มัน มันได้ใช้นะคะ แล้วก็ทำบุญกับจันวันเดียวค่ะ เพราะว่ามันจะได้แบบ <laughs> เสร็จสำเร็จในวันเดียวเป็นบุญที่สมบูรณ์นะคะ ทันใจในวันเดียวเลย พอเราเห็นปุ๊บเราก็รีบทำรีบคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่าจันต้องมาทำหน้าที่อีก เอ่อ เกือบอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เลยนะคะ จนกว่าพี่น็อตจะกลับมาดำเนินรายการที่นี่นะคะ พี่น็อตก็ไปตามกิจนิมนต์หลวงตาไปนะคะ ไปดูแลหลวงตาขับรถให้หลวงตา แล้วก็ไปเผยแพร่ธรรมะ ใช้คำว่าเผยแพร่ธรรมะดีกว่านะคะ ไปเผยแพร่ธรรมะให้กับ พวกเรา เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย คือได้มาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เพราะว่า Facebook เลยนะคะ คือตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ได้ยินได้ฟังนะคะ คุณสายสมร น้องกลับอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญนะคะ นี่ ก็อยากจะเน้นย้ำว่าภาพนี้เป็นภาพที่มันหาดูได้ยากมากเลยนะคะ เพราะมีน้อยมากที่จะได้เห็นภาพคณะสงฆ์มากมายขนาดนี้นะคะ ว่าทำไมถึงได้เอ่อเสียสละตนเองนะคะ มาอยู่ที่ เอ่อ มาฝึกตนนะคะที่นี่นะคะ ถ้าอยากรู้นะคะ ตรงนี้เป็นปัญหาที่จะต้องหาคำตอบ <laughs> คุณเจริญมณีโชติร่วมใส่บาตรหนึ่งร้อยบาท อันนี้คือ เอฟ ซี <laughs> อนุโมทนาบุญนะคะ คุณพัชรีสาธุค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ ที่เห็นประโยชน์นะคะ วัดเรานะคะ คนเยอะนะคะ ก็ในเรื่องของค่าอาหาร คือจันน่ะก็จะไป ซื้อกับข้าวนะคะ จันเองที่เป็นคนดูแลในเรื่องของครัวนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งที่ไปนะคะ สองถึงสามหมื่นบาทนะคะ แต่ละรอบนะคะ ซื้ออาหารมานะคะ เพื่อที่จะมาจัดทำให้กับคณะพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ ของเราที่นี่นะคะ แม่ชีด้วยนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนานะคะ แม่ชีที่อันนี้ยกคำของหลวงตามาบอกนะ <laughs> หลวงตาก็จะอนุโมทนาเสมอนะคะ สำหรับทุกคนที่ช่วยกันสร้างนะคะ สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะคะ กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แม้เพียงเล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างเหตุที่ดีแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระป่วยพระอาพาธนะคะ ปิ่นโตที่ท่านได้ถวายมา ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพี่เขาจะได้ฟังอยู่ไหมนะคะเพราะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหมือนกันนะคะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะเพราะว่าเราได้ใช้งานจริงๆ วันนี้ก็พระป่วยนะคะ เราก็นำข้าวใส่ปิ่นโตไปถวายนะคะ คนไหนที่ ขาดเหลือก็เราก็มีเตรียมปิ่นโตไปให้นะคะ อ๋อ พี่เพชรฤดีกับพี่คมบอกว่าจะถวายตู้เย็นอีกหนึ่งตู้ค่ะ จะส่งไปให้ที่วัดอนุโมทนาบุญนะคะ <laughs> สาธุ <laughs> อนุโมทนาบุญนะคะ คุณวัฏจักรไฟฟ้า อนุโมทนาบุญค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ กับพี่เพชรพี่คมนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่ สนับสนุนเกื้อหนุน ผู้อยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าหลวงตานะคะ จะขาดเหลืออะไรนะคะ คือแค่ บอก พี่คมกับพี่เพชรเท่านั้นเองนะคะ ก็คือท่านก็ช่วยเต็มที่นะคะ ช่วยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์กำลังแรงกายกำลังแรงใจนะคะ ช่วยหลวงตาช่วยวัดป่าบ่อน้ำพินของเรานะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ พี่คมพี่เพชร <laughs> ก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ เดี๋ยวจันจะไปหา เดี๋ยวจันไปดูก่อนว่าจันจะถึงครูบาจ๊อบหรือว่าครูบาทุย มาให้พรพวกเราดีกว่า ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็มาร่วมใส่บาตรออนไลน์ในเช้าวันนี้นะคะ ก็วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาติดตามกันแล้วก็มาเม้นสามารถคอมเมนต์ทักทายจันได้นะคะ ในใต้ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้มาคุยกันนะคะ <laughs> คุณการยามาศบำรุงอ่วมนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ คุณปิง คุณปิงไทยร่วมใส่บาตรสองร้อยบาท อนุโมทนาบุญนะคะ คุณเพชรดาเหลือกคำไหลกราบอนุโมทนาสาธุสาธุค่ะ
แม่ ขึ้นรถแล้ว แม่ไปขึ้นรถตู้
เดี๋ยวนะ
ที่ว่าดอกเบี้ยต่ำมีประโยชน์ให้เห็น ว่าเขาจะให้ให้มากกว่าคนอื่นให้ทำนองนี้นะครับนี่สิ่งที่เป็นชื่อโครงการแต่ว่าโครงการสานฝันสร้างอาชีพของธกสเนี่ย
ครูบาทุย
อันนั้นเขาก็มีอยู่นะครับซึ่งธนาคารเขาก็จะติด ต่อโดยตรงถูกๆก็ต้องไปติดต่อที่ธนาคารนะครับแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยผมเคยกราบเรียน
ครูบาทุยขึ้นรถแล้ววันนี้ก่อนที่เรา จะ กราบลากันไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอให้ครูบาทุยให้พรพวกเรานะคะเพราะวันนี้มีคนที่ร่วมปัจจัยมาใส่บาตรเยอะมากเลยแล้วก็โอ้หลายหลายหลายบาทยังยังไม่หยุดเลยค่ะ คุณเกษมหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยววันนี้ให้ครูบาคุณจารุพลอีกหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยววันนี้ให้ครูบาทุยอนุโมทนานะคะ
ของ
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง
ของ เขา มาลอยๆเนี่ยครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับพ่อพี่น้องครับ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
โดยเฉพาะยิ่ง เรา ดิจิทัลเนี่ยนะครับที่ครับ
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
ที่
สะมิชฌะตุ
แอปพลิเคชันต่างๆก็เช่นเดียวกันครับ
สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา
เป็นข้อความโฆษณาผ่านเว็บต่างๆว่า
มะณิโชติระโสยะถา
โอนเงินด่วนดอกเบี้ยต่ำนะครับอันนี้ไปลงทุนได้นะครับเป็นเท็จ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโกภะวะ
แล้วเป็นความเชื่อ บริษัทใหญ่ๆเลยนะครับบริษัทเงินกู้ใหญ่ๆรับรองเลขครับใน
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน
เลขบัญชีธนาคาร
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุ
แล้วก็สุดท้ายก็ โน้มน้าวแล้วก็ให้โอนค่าธรรมเนียมนะครับ
พะลัง
สาธุค่ะค่ะวันนี้ก่อนที่เราวันนี้เราก็ได้รับพรจากครูบาทุยไปแล้วนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะเอ่อกราบลากันไปในวันนี้นะคะก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอจัน
มีค่าธรรมเนียมเท่านั้นเท่านี้เนี่ยต้องอย่าไปหลงเชื่อนะครับอันนี้
ที่นี่ช่วงเวลานี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับที่ผมเคย
งั้นวันนี้จันต้องขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะ
กราบเรียนพ่อพี่น้องว่า อย่าโอน นะครับที่
อนุโมทนาบุญค่ะ
ทำข้อความนี้